ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกอม Channel วันนี้ก็อยู่กับ จี ที เอ San Andreas นะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมวดออฟไลน์เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะไปขี่รถเล่น part สองนะครับ ตอนนี้ก็จะไปแต่ง อันนี้รถกระบะอิซูซุ เป็นตัว mod ใหม่ผมเพิ่งลงมานะครับ เมื่อวานผมก็ลงมาแต่ว่าคนละตัวกันนี้ ไฟจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไฟสวยกว่า นะ แต่ภาพไม่ดีหรือภาพเป็นอะไรก็นั่นนะครับ ขอให้มีคนดูก่อนค่อยไป <coughs> ออกทริป แต่เปิดเพลงไม่ได้นะเนี่ย ดีไปเลย คนดูยังไม่มีเลยอ่ะ คนดูมียังครับเนี่ย ถ้ามีแล้วถ้า ก็ช่วยบอกด้วยนะ ไอ้นู่นมีเรื่องกัน โอ้ เออ โอ้ เอาแยะ ครับ โอเคครับพี่ เออ ช่วย เออ ช่วยรบกวนไปบอก บอสให้มาดูหน่อย กิฟบอสทักมาบอกจะมาดู ได้ปะ มันจะมาออกทริป โอเค ไปไหนวะ มาร์กจุดกัน ที่ ที่เราจะจัดเตรียมไว้แล้วก็มานี่กัน เอาเส้นทางมาตรงนี้ นะ แล้วก็แวะไอ้ไก่ ได้ไหม เอาแยะเออแล้วแต่ให้คุย ได้ไหมเล่าไปบอกบอสมาให้ ไอ้นี่ ให้มาดูด้วย เอาเฮ้ยแล้วมึงมายิงรถกูหาเตาะเหรอ ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ ถอยดิ โอ้โหรถตำรวจปิวเลยเอาแล้วมึงแซงหากูโอ้โห แซงกูเอ้ย โอ้ย เหรอไม่ต้องสนใจมันแล้วก็ไปกัน ไหนไหนอะไรไหนไหน Messenger ก็ได้แล้วแต่ เอาเอาเอาโอ้มึงจะเบียดทำไมวะ ไปเขื่อนกันคราวนี้ เขื่อนป่าสักเอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ปรับอือหือ อยู่บนนี่คือข้างบนข้างบน เออบอกแล้วใช่ไหมดีดี เก่งมากได้ให้สิบบาท <sighs> เขื่อนเนาะ ค่อยเข้าค่อยเข้าค่อยเข้าเขื่อน มากินข้าว แหมวิบากนี่ก็จอดดี กินข้าวก่อน เอาสอง นี่เลย ใครครับอ๋อมาแล้วครับออกโอเค บอส ดูนะดูให้จบนะเดี๋ยวก็จบ โอ้ย จอภาพต่ำ เห็นชัดไหม ช่วยเขียนบอกหน่อย เอิร์ธ บอส บอส ช่วยเขียนบอกหน่อยว่าภาพใน YouTube ชัดไหม เดี๋ยว เขื่อนนี่ไปทางไหนวะ เอาตรงไป เฮ้ย เลยนี่ว่ะ ไม่อยากหาเรื่องกับตำรวจ ตำรวจนี่แม่งโคตร อื้อหือ แบบบอกไว้ก่อน ป่าเถื่อนมาก โอ้ รถใครไม่ใช่ตำรวจ นี่นะเขื่อนไม่เคยมาเลยเว้ย ไม่ค่อยชัด ชัด ยังไงครับ โอเค ชัดก็ชัด ไม่ชัดก็ไม่ชัดแล้วแต่ แต่ว่าเอาพุทที่ต่ำมาก การ์ดจอ ดูไปเรื่อยๆนะ อย่าออกนะ บ้า ครับ ซี เจ ซี เจ ต้องมาสงบสติอารมณ์ที่นี่นะ ไม่ได้ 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 เช็คไมค์ กดตัว A กดตัวนี้ แล้วก็ใส่ ของผมคงเน็ตไม่ดี ใครวะ ครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แน่ นี่เข้าทางดีๆไม่ได้ต้องเข้าหลังคา ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย อย่าค้าง เฮ้ย อ๋อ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  ขอปรับพักกากละกัน เฮ้ย โอ้โห ภาพมันโคตรกากเลย เดี๋ยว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  มันกากมากก็ได้ ประมาณนี้ยังดี แต่ว่าภายในแสงหน้าจอมันมืด เดี๋ยว โอเคครับ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ภาพกากไหมอ่ะ บอสช่วยดูหน่อย นี่พอใช้นะ โอ้ย ทางต้องไม่เหมือนคนอื่น เอา บอส ช่วยไปเรียกคนอื่นมาดูด้วยก็ได้นะ ใคร แต่เกือบไปแล้ว แล้วให้ติดตามผม เยอะๆนะ แป๊บเดี๋ยวมา โอเคครับ ไปที่เรียกคนอื่นมาดูด้วยนะ เฮ้ย มันตัดหน้ากูทำไม รู้สึกแหลกมาก แต่ไม่แหลกมากเท่าไหร่ อู้อู้อู้เดี๋ยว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  มาแล้ว โอเค เดี๋ยวแชท โอเคครับ เออเออแล้วสรุปไปไหนมา เดี๋ยวบอกนะเข้าห้องน้ำ โอ้โห โอ้โหกระจายครับ อยากเปิดกล้องอ่ะ คนต้องติดตามผมประมาณสิบคน จะเปิดกล้องอะ นู่นอยู่ฝั่งนี้เนี่ย จะเปิดกล้องไว้ตลอดเลยอะ แต่ถ้าไหนไม่ว่างไม่อยากก็ไม่เปิดนะ โอ้ย บ้า สวยไปเลย โอ้ อย่าตัดหน้านะเว้ย ที่บ้านเซฟแถวนี้เหรอ แถวนู้นมุมนู้น เอาอะไรนี่ถอยหลังมา มีลงรถไหม ห้องน้ำไม่ขนาดนี้ เออครับ ยังไม่ได้ขี้แล้วครับ นี่ลงรถ เก็บไว้ซ่อมตัว แล้วมาเซฟที่นี่กัน ให้เป็นเช้า บอสแชร์คลิปไปยัง โอ้โหภาพกากไหม กากมาก โอ้โห ไม้กระดานนี่เป็นกระจกเลยนะ ห้องนี่ใส่ ใส่เสื้อผ้าน่ะ จะดีหรือ ที่นี่แหละ ใส่เสื้อหน่อยซีเจหนาว เดี๋ยวไปตัดผม นี่ <coughs> นี่แหละ ไม่เอาอันนี้ของเก่า อืมรองเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดีคือ ดีคืออะไรอธิบาย แล้วมีคนเข้ามาดูไหมบอส เดี๋ยวแถวนี้มีร้านตัดผมไหม โอ้ย โอ้โหยบ้านสู่แถวนี้ก็มี บ้านสู่ทุกหลังแหละ โอ้โอ้ฟักชิดพ่องอะ